เพียงแค่คุณแนะนำเพียงแค่คุณ บอกต่อ แล้วถ้ามีคนเห็นด้วยมีคนซื้อ แพลตฟอร์มเหล่านั้นก็จะให้รายได้กับเรา ทำไมเขายอมมาเสียรายได้ตรงนี้กับเราล่ะ เขาไม่จำเป็นต้องง้อเราเลยนี่เขามีเงินมหาศาล เอาอย่าง TikTok ก็มีเงินมหาศาล Amazon ก็มีเงินมหาศาล Shopee Lazada มีเงินมหาศาลทำไมเขาต้องมาง้อคนตัวเล็กๆตัวน้อยๆอย่างเรา ก็เพราะว่าการตลาดแบบเดิมมันใช้ไม่ได้ผลการตลาดแบบเดิมมันเป็นการตลาดที่ push มันเป็นการตลาดที่ออกนโยบายจากส่วนกลางมันเป็นการตลาดที่ออกนโยบายจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ มันไม่ได้ผล มันไม่ได้ผลพี่น้องครับ เพราะคนทั่วไปตอนนี้เนี่ยเขาเสพสื่อ เสพข่าว ไม่ใช่จากทีวีช่องหลัก คนที่ดูข่าวทีวีช่องหลักเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่เรา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราที่เขาไม่เชี่ยวชาญเนี่ยดิจิตอลเขาไม่เชี่ยวชาญโทรศัพท์มือถือเขาไม่เชี่ยวชาญ TikTok เขาไม่เชี่ยวชาญแพลตฟอร์มพวกนี้เขาก็จะดูทีวี และคนกลุ่มนั้นนะครับ จะอยู่ได้อีกสักกี่ปีอายุ 70-80 ก็ต้อง มลายหายจากโลกนี้ไปอันนี้เป็นความจริงนะเราไม่ได้แช่งคุณพ่อคุณแม่เรานะเป็นความจริง ซึ่งความจริงเหล่านี้มันเกิดขึ้นแน่นอนแล้วโลกยุคใหม่เป็นโลกของการ สื่อสารออนไลน์เข้าถึงแบบเรียลไทม์ และเป็นโลกของคลิปวิดีโอสั้น TikTok มาเขย่าวงการของการสร้างตัวตนมาเขย่าวงการของคลิปวิดีโออย่างมหาศาลบานตะไทยเลยพี่น้อง จนค่ายต่างๆจำเป็นที่จะต้องปรับตัวตามจำเป็นที่จะต้อง เปิดให้มีการ เป็นนายหน้าได้ทุกแพลตฟอร์มเลยเพราะฉะนั้นโลกยุคใหม่จึงเป็นโลกของการตาลปัตร จากที่ผู้มีเงินมากเป็นต่อผู้ที่เป็นโรง